วันนี้นะคะหมอจะมาอัปเดตวิธีการรักษาโรคปวดตึงกล้ามเนื้อบริเวณคอด้านหน้า บริเวณกราม บริเวณขมับ แล้วก็บริเวณท้ายทอยค่ะ ตอนนี้นะคะมีเครื่อง TECAR Therapy ซึ่งเป็นเครื่องที่ปล่อยคลื่นวิทยุ เราจะใช้รักษาอาการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อเส้นเอ็นแล้วก็ข้อต่อ เนื่องจากว่าเครื่อง TECAR Therapy เนี่ยมีหลายหัว ซึ่งแต่ละหัวของเครื่องสามารถตอบโจทย์ในหลายบริเวณแตกต่างกันให้เหมาะสมนะคะ สวัสดีค่ะหมอโบนะคะ วันนี้นะคะหมอจะมาอัปเดตวิธีการรักษาโรคง่ายๆ ก็คือโรคปวดตึงกล้ามเนื้อบริเวณคอด้านหน้า บริเวณกราม บริเวณขมับ แล้วก็บริเวณท้ายทอยค่ะ แต่เดิมนะคะเราก็ใช้เครื่องมือกายภาพบริเวณคอบ่าอกนะคะ ไม่ว่าจะเป็น radial shockwave หรือ PMS แต่บางตำแหน่งเนี่ยก็ยากที่จะใช้เครื่องมือเหล่านี้ เนื่องจากว่าบริเวณกราม บริเวณหน้าหู บริเวณท้ายทอย เราไม่สามารถใช้เครื่องมือที่กระแทกได้ เราก็ต้องพึ่งแรงนักกายภาพ แล้วก็พึ่งเข็มในการคลายกล้ามเนื้อหรือคลายจุดปวดนะคะ ที่สำคัญบางตำแหน่งอาจจะต้องใช้ High Power Laser แต่บางทีทำบริเวณใกล้ๆรอบดวงตา เราก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะสำหรับคนไข้ที่ตอบสนองดีเราก็ใช้วิธีการรักษาอาการปวดกล้ามเนื้อแบบเดิมได้ แต่บางท่านทำแบบเดิมแล้วเจ็บไป ระบมไปหรือไม่ค่อยชอบการกระแทก เราก็มี option ใหม่นะคะ ตอนนี้นะคะที่ PS Rehab Clinic ของเรามีเครื่อง TECAR Therapy ซึ่งเป็นเครื่องที่ปล่อยคลื่นวิทยุ เราจะใช้รักษาอาการบาดเจ็บของกล้ามเนื้อเส้นเอ็นแล้วก็ข้อต่อนะคะ เนื่องจากว่าเครื่อง TECAR Therapy เนี่ยมีหลายหัว ซึ่งแต่ละหัวของเครื่องสามารถตอบโจทย์ในหลายบริเวณแตกต่างกันให้เหมาะสมนะคะ เช่น บริเวณคอด้านหลังบริเวณบ่านะคะ ก็จะใช้หัวที่มันมี2เคียวใหญ่ ๆนะคะ เพื่อทำให้เส้นเอ็นข้อต่อแล้วก็ fascia ต่างๆเนี่ยมีการขยับเขยื้อนดีขึ้น แล้วเราก็สามารถเพิ่มความยืดหยุ่น เพิ่มมุมการเคลื่อนไหวของข้อต่อคอของข้อต่ออกได้นะคะ ต่อมานะคะเราก็จะเปลี่ยนเป็นอีกหัวหนึ่งเพื่อให้เข้าไปในซอกของท้ายทอยของกรามของขมับได้ดีขึ้นนะคะ เวลาเราทำคนไข้ก็จะรู้สึกอุ่นๆ เบาสบายและได้ขยับเขยื้อนข้อต่อไปพร้อมๆกันนะคะ พอเราใช้ TECAR Therapy คลายกล้ามเนื้อลดความตึงของข้อต่อเส้นเอ็นเสร็จแล้ว นักกายภาพผู้เชี่ยวชาญของเราก็จะใช้ PS Sense Massage Oil นะคะ ยืดคลายแล้วก็นวดไปในบริเวณต่างๆ ที่เราได้ทำเครื่องมือไปนะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็น option ใหม่หรือวิธี option เก่าทาง PS Rehab Clinic ของเราก็จะมีคุณหมอผู้มีความเชี่ยวชาญด้านการฝังเข็มเข้ามาเก็บรายละเอียดในตำแหน่งต่างๆ ที่ไม่สามารถเคลียร์ได้หมดจากการใช้เครื่องมือกายภาพ แล้วก็การนวดคลายของนักกายภาพนะคะ ถือว่าเป็นการผสมผสานการรักษาของแพทย์ของนักกายภาพนะคะ เพื่อให้ผลดีที่สุดจะได้ไม่มีอาการระบมไม่ต้องมาทำซ้ำบ่อยนะคะ